สวัสดีครับ จำผมได้บ่ จำผมได้บ่ น้องแจ็คพาทัวร์ไงจ๊ะ ฝากไปกดติดตามด้วยนะ กดซับสไครบ์ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ น้องแจ็คพาทัวร์นะครับ เลย
สวัสดีครับ ผมมังกรเพิ่งเริ่มทำคลิปครับ ฝากไปกดติดตามผมด้วยนะครับ
วันนี้เราจะมากินไก่ ไก่โลตัสเด้อครับ มากินกันครับพี่น้อง มีไก่แซบกับไก่อันนี้ละ มากินครับ คำแรก ไปซื้อได้นะครับ ไก่เค เอ้ย ไก่ที่อยู่โลตัสอะ ดูด้วยดู น่ะ ไก่สองรสชาติ เห็นนะครับ ไก่สองรสชาติ ฝากไปซื้อด้วยนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา เฮาก็บีบซอสพริกลงไปนะครับพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ คลิปเฮฮาเด้อครับ อย่าเครียด
อย่าด่าผมนะ ผมเพิ่งเริ่มทำคลิป
อย่าเครียดพี่น้อง เบิ่งให้สบาย ไผเครียดครูให้งานหลายท่วมหัวท่วมหาง แต่ให้เบิ่งคลิปนี้ สบายตัวสบายใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับ เม้นมาด้วยนะครับว่าเห็นคลิปนี้กี่โมง พวกผมจะได้รู้ ยั่วๆ จ้า
จะ 10 ปีแล้ว
บ๊ายบายครับ